gogo bonnie โกโก้สวัสดิ์ gogo bonnie มาแล้วค่ะวู้เป็นไงคะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Blender เช่นเคยค่ะ Blender เจ้าปัญหากับบอนนี่จอมวุ่นวายอ้ายชื่อเหมือนซีดีแล้ว comedy เลย <laughs> ในที่สุดค่ะวันนี้นะคะ จะไปจุดสิ้นสุดของการผจญภัยกับ Blender หลังจากอยู่กับมันมาสามตอนแล้วค่ะ อ่าจะบ้าตาย ปล่อยบอนนี่ออกจากนรกที พร้อมแล้ววันนี้ก็ไปต่อกับเรื่องการถ่ายทำด้วยกล้องและการบันทึกภาพกันค่ะ ไปเลย ตอนนี้เราก็กลับมาที่งานของเราอันดีอันเดิมค่ะ จากคราวก่อนมันก็จะมีที่ทำลูกบาศก์อันใหญ่ๆคุมด้านนอกเป็นสีดำมืดๆเนาะ แล้วพอซูมเข้าไปข้างใน ก็จะเจอกับผีน้อยของเรา นี่ลอยกับพื้นแล้วก็มีแสงละอองเล็กๆส่องอยู่ เดี๋ยววันนี้ต้องเปลี่ยนโหมดแป๊บหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นโหมดแบบที่ ซี พี ยู render ไม่ต้องหนักเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นโหมดที่ใช้ จี พี ยู render ค่ะ ก็จะใช้เวลานาน แต่คือจะเป็นจะเป็นภาพ final ที่เราจะใช้ในการแบบเอาออกไปข้างนอก นี่ มันก็จะ render นานหน่อย เพราะว่าคอมวันนี้กาก <laughs> โอเค วันนี้ขอใช้โหมดนี้ก่อนนะคะ พอเราแก้แสงพื้นผิวเอฟเฟกต์เรียบร้อย เราก็จะมาเริ่มขยับกันแล้วล่ะค่ะ โอเค ขั้นแรกค่ะ เราอยากให้เจ้าผีน้อยลอยขึ้นลอยลงค่ะ ก็คลิกที่ตัวผีน้อยไปเลย แล้วก็นะคะ ไปที่ปุ่มนี้ นี่ แล้วก็จะเห็นแกนต่างๆ ใช่ไหมเนี่ย location x y z ทั้งหลายทั้งแหล่เลย แล้วก็จะมาแก้แกน z กันค่ะ location z นะ ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดเจ็ด อะไรสักอย่าง ดูที่แถบด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมี timeline อยู่ค่ะ ตรงนี้จะใช้ในการแอนิเมชันนะ เราเลื่อนมาที่ศูนย์กันเลย ศูนย์ เราอยากให้น้องผีลอยขึ้นใช่ไหมอ่ะเราลองแก้เป็นหนึ่งก่อน หนึ่ง อุ๊ย มันไปแค่ตัวนั้น ต้องเลือกวัตถุให้ครบทุกตัวก่อน คือตรงนี้ค่ะ บันนี่ไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีที่แบบ เอิ่ม จับให้ทุกอันมันขยับพร้อมกันได้ไหม แต่บันนี่หาไม่เจอ บันนี่จะทำวิธี auto แบบ original เลยก็คือ ขยับทีละอัน ทีละส่วน ทีละชิ้น <laughs> วันนี้ขอโทษ เอาเป็นว่าใช้วิธีนี้นะคะ มาที่ curve หนึ่งค่ะ ค่อยๆไล่จากโฟลเดอร์ทีละอันเลย แล้วก็เปลี่ยนแกน Z เป็นสัก หนึ่งจุดห้า ทีนี้นะคะทุกคนคะ เห็นทางขวาของเลข Z หรือเปล่าคะ มันจะมีจุดสีขาวๆอยู่ใช่ไหม นี่ ขั้นแรกเลื่อนกลับมาที่ไทม์ไลน์ที่ศูนย์ก่อนนะ นี่เฟรมที่ศูนย์ เสร็จแล้วก็กดอันนี้ add ลงไป Animate Property ปุ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเป็นเพชรๆเอาไปแล้ว อันนี้คือการบันทึก keyframe ค่ะ ลองเอา keyframe เข้ามานี่ เราก็จะเห็นละ คือตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นควบคุมการขยับว่าเวลาเท่าไหร่มันจะขยับไปเท่าไหนค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้กับส่วนอื่นเหมือนกัน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ mark keyframe ทำให้ครบ โอเค ครบทุกอันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้องผีลอยขึ้นแล้วค่ะ ถูกเปล่าอ่ะ แต่ตรงนี้มันยังค้างอยู่ที่เดิมใช่ไหมนี่ลองเลื่อนไทม์ไลน์ดูมันก็ยังไม่ขยับ ทีนี้นะคะ ไปกดที่สุดท้ายของไทม์ไลน์ค่ะ นั่นก็คือเอาสัก key ที่แบบ สองร้อยห้าสิบ มา นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนสถานที่ของน้องลงมา เหลือสักศูนย์ดีไหม ลองดูศูนย์สิ ต่ำไปไหมวะ ไม่มั้ง เอาสัก ศูนย์จุดห้า แล้วกัน อ่ะ แล้วก็กดบันทึกอีกรอบเลยค่ะ ทีนี้ลองทำกับทุกอันค่ะ ศูนย์จุดห้า โอเคทุกคนคะ ครบทุกชิ้นแล้วค่ะ ลองกดเล่นดูนะคะ โดยการกด Space Bar ค่ะ เอาละ นี่น้องจะค่อยๆเลื่อนลงช้าๆ เห็นไหม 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 น่ารักเปล่า อืม แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบว่าเปลี่ยนให้น้องแบบว่ามีทั้งขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในหนึ่ง sequence นะคะ ก็คือสามารถทำได้เลยค่ะ โดยการที่นั่ง add อย่างนี้เหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนจากไทม์ไลน์สุดท้ายกลายเป็นช่วงไทม์ไลน์อื่นๆค่ะเนี่ยบาร์ตรงกลางอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้จะลองทำเป็นสอง sequence นะ อันนี้แล้วแต่คนไม่อยากทำตามก็ไม่เป็นไร ลองมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็กลับไปที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็กลับให้มันกลายเป็น หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมดู น้องก็จะขยับขึ้นลงละ สองรอบ ไม่ใช่แค่ลงรอบเดียวโอเค เสร็จครบทุกเฟรมแล้ว ลองมากดเล่นกันอีกทีอะ space bar นี่ก็จะกลายเป็นว่าน้องขยับสองรอบค่ะ ลงมาตรงกลางเสร็จแล้วน้องก็ลอยขึ้นไปเหมือนเดิม บู น่ารักเนอะใช่เปล่า น้องลอยขึ้นลอยลง หลังจากที่เรา animate ตัวน้องเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มการถ่ายทำแล้ว อู้โอเค หยุดเล่นก่อน แล้วก็เลื่อนแถบไทม์ไลน์ลงมาเก็บดีทีนี้การที่เราจะบันทึกมุมภาพต่างๆใน Blender เราจะต้องสร้างตัวกล้องขึ้นมาอยู่ในฉากค่ะ เพื่อที่แบบว่าเราจะสามารถบันทึกมุมมองผ่านกล้องที่เราสร้างขึ้นมาได้ค่ะ ขั้นแรกค่ะกด Shift A เจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วมาที่ Camera นะคะ นี่เราก็จะได้กล้องออกมาละ กล้องอยู่ไหนอะอ๋อ กล้องอยู่นี่ <laughs> คือกล้องมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กดย้ายเหมือนการย้าย Object เลยค่ะ กด จี แซด อ่ะ มันก็จะลอยขึ้นมา แล้วเราก็กด จี วาย อ่ะ ออกมาละ สูงไปนิดนึง อ่ะ ลงมาลูก ลงมาลูก อ่ะ ลองประมาณนี้กัน อืม ก็จะได้โค้งสี่เหลี่ยมรูปร่างแปลกๆแบบนี้ ไอ้นี่แหละค่ะคือกล้อง ส่วนตรงระนาบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ จะเปลี่ยนเหมือนเลนส์กล้องค่ะ แล้วกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะสามารถขยับกล้องได้โดยการกดปุ่ม R ปุ่ม G คล้ายๆกับการควบคุมวัตถุเลยค่ะ จริงๆ ต่อมานะคะ เราจะไม่ให้กล้องมันตั้งอยู่เฉยๆค่ะ ต้องเดินวนรอบนางแบบของเราด้วย พี่ตากล้องคะ ทำงานหน่อย โอเค เราจะกำหนดทิศทางการเดินของกล้องโดยการสร้างเส้นขึ้นมาให้มันเดินตามค่ะ เอาเป็นวงกลมแล้วกันนะคะ จะได้ดูมีอะไร ก็ไปที่ Scene Collection ที่มุมขวาบนนะคะ นี่เลย Scene Collection ก็คือที่เก็บงานของเราว่ามี Object อะไรบ้าง ก็เช็คด้วยว่าตอนนี้คือแบบทุกอย่างที่เราทำไว้มันแบบเปิดตาหมดนะ ที่เราจะเอาไว้ถ่ายเปิดไว้หมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Shift A ค่ะ แล้วก็สร้าง curve ขึ้นมา curve ไหนว่า แล้วก็กดนี่ circle แล้วก็จะได้วงกลมเล็กๆอยู่ใต้เท้าน้องผี น้องมีเท้าด้วยเหรอ อืม ความจริงน้องก็ไม่มีเท้า <laughs> แล้วก็คลิกที่ตัวกล้องของเรานะคะ เสร็จแล้วก็มาปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ ปุ่มที่เหมือนสายพานสีฟ้าตรงนี้ Object Constraint Property นะคะ แล้วก็กด Add ค่ะ Add เป็น Follow Path นี่ Follow Path ตรงนี้นะคะ ตรง Relationship นี่กดลงไปเลย ปู่ แล้วก็ตรงช่อง Target นะคะ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ ติดไหม ไม่ติด ถ้าคลิกไม่ติดเราก็เลื่อนหาเอา อยู่ไหนวะ นี่มาตรง Bezier Circle อ่ะ กดตรงนี้เลย ทีนี้ค่ะเราก็จะได้แล้วว่า Target เราก็จะเคลื่อนไหวตามตัววงกลมนี่ค่ะ ทีนี้ตอนนี้วงกลมมันเล็กใช่ไหม ถ้าถ่ายมุมเนี้ยต้องเห็นกางเกงในน้องผีหมดแน่เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้วงมันกว้างๆค่ะ โดยการคลิกที่วงกลมนะคะ คลิกยากคลิกเย็นคลิกในนี้ก็ได้ Circle Circle อยู่ไหน เจอละ เจอ Circle แล้ว เสร็จแล้วก็กด S ค่ะ แล้วก็ขยายมันออกมา อู้ เอาประมาณไหนดี เอาประมาณนี้แล้วกัน อืม น้องกล้อง น้องกล้องกลับเข้าไปใกล้ๆหน่อย กล้องมันออกมาไกลไปหน่อย แล้วก็ G Y ทำไมกล้องออกมาไกลอย่างนั้นล่ะลูก ก็ขยับกล้องให้แบบว่าคิดว่าอยู่ในระนาบกำลังดี เราก็มากดตรงนี้ค่ะ นี่ปุ่มนี้ follow curve แล้วก็กดเป็นแกน x เนาะ ลองดู ลงไปต่ำอีกละ ขึ้นมาลูก หันไปทางนี้นี่มันงอนอะไร หันมาดีๆ กด R กด R หมุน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  ไม่ใช่ทางนี้นี่ หมุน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  เออ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้การเคลื่อนไหวแบบอื่น ก็สามารถเปลี่ยนโครงของเส้นได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมามองจากมุมกล้องกันนะคะ กดตรง view แล้วก็กดตรง view point เป็น camera ดูสิ อุ้ยกลับหัว <laughs> อ๋อ นี่ไงลูกศรมันเลื่อนมันชี้ลงอ่ะ เออ ลบเก้าสิบดูสิ โอเค ชี้ขึ้นแล้ว ชี้ขึ้นแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย กลับมาดู view point เหมือนเดิม camera โอเค ทุกคน มัน มันไม่กลับหัวแล้ว เย้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม animate กล้องกันต่อค่ะ Object Constraint Property ตรงนี้ นั่นจะมีตรงแถบ Offset ค่ะ ปุ่มทางขวานี้เลย ก็นี่อยู่ที่ Keyframe ศูนย์นะคะ เสร็จแล้วก็กดนี่ใส่ Keyframe แปะมันลงไปเลย อืม ทีนี้ตรงไทม์ไลน์แรกแถบควบคุมการเล่น ก็กดขวาสุดของ Keyframe ที่เราทำไว้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะ เรากดไว้ สองร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วก็เพิ่มเลข offset เป็นสัก หนึ่งร้อย ค่ะทุกคน แล้วก็แปะ key ลงไปอีกรอบเลย ปุ๊บ นี่ทุกคนเห็นเปล่า กล้องหมุนแล้ว กล้องหมุนแล้ว สุดยอด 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 โอ้ ว้าวซ่าไหมทุกคน อ่ะอ่ะกด spacebar ให้ทุกคนดู อู้กล้องหมุน กล้องหมุน น้องน้อง น้องขยับด้วย ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ใกล้ความจริงแล้วอู้สุดยอด โอเค ยังค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เสร็จแล้วเราลองกด render แล้วก็ render image ดูนะคะ กำลัง render ละ รอ ด้วยการ์ดจอ กากา potato การ์ดจอ โอเคทุกคน มัน render เสร็จแล้ววู้ฮู้พอ render เสร็จแล้วกด compositing ค่ะ ภาพที่เรา render เสร็จแล้วก็จะออกมา ทีนี้ต้องกดที่ compositing ครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมี node ออกมาแค่ สอง อันอย่างนี้นะคะ กด shift A ค่ะ สร้าง node ที่ชื่อว่า viewer ออกมา แล้วก็ลากนี่เข้ามาเลย image กับ image เสร็จแล้วทำตามบอนนี่นะคะ กดปุ่ม shift คลิกขวาแล้วก็ลากสองอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ กดสร้างใหม่ค่ะ กดสร้าง node ที่ชื่อว่า glare ขึ้นมา G L A R E glare ทีนี้ก่อนที่เราจะวางเนี่ย ให้เราลากหน้าต่างเนี้ยเข้ามาอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ เนี่ยให้เส้นนี้มันเรืองแสงเนาะ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้มันก็จะต่อทางซ้ายกับทางขวาให้เรียบร้อย สุดยอด สวย นี่นะคะ ที่มันทำให้มันวิ้งวิ้งเนี่ยมันเป็นเพราะโหมด glare ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของ glare ได้ นี่ลองเปลี่ยนหลายๆแบบดู เมื่อกี้เป็น streak มี fog glow ก็จะทำให้แบบว่ากลายเป็นเหมือนหิ่งห้อยเนาะ แล้วก็ Simple Star ก็จะแบบเป็นดาว บอนนี่เอาอันไหนดี ปรับเป็น low สิ ปรับ high สิ อืม iteration นี่ให้มันแบบให้มันมากให้มันน้อยได้หมด Fog Glow ก็สวย โอ้โห art ดีอะ ชอบชอบ อันนี้ลองปรับดู เฮ้ย อย่างนี้สวยอะ Threshold อุ๊ยอุ๊ยอันนี้สวย อันนี้สวยมาก อุ๊ยเอาลดลงไปอีกหน่อย เฮ้ย อันเนี้ยประมาณนี้โอเคเลย อันเนี้ยใช่เลย ถูกใจฉันเลย อันนี้แรงไปนิดนึง อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปรับตามใจชอบเหมือนกันทุกคน ลองเปลี่ยนไซส์สิ เอาใหญ่ๆ เก้า อู้ นี่แหละ นี่แหละ สวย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  อื ทีนี้ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ เท่านี้ก็คือเท่ากับว่าเราแบบว่าเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ให้กล้องสีเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็กลับมาที่โหมด Layout เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จก่อนจะทำการ render ค่ะ เราก็จะมาตั้งแกนโฟกัสให้กับกล้องด้วยนะคะ กลับมาที่มุมมอง Solid ก่อนมา เสร็จแล้วก็กด Shift A ค่ะ กดสร้าง Empty Plane นะคะ Empty แล้วก็ไปตรง Plane Axis ก็จะได้อยู่ตรงกลางละ ทีนี้ก็กดปุ่ม G พร้อมกับ Z นะคะ เพื่อจะย้ายให้ตรงกลางเนี่ยมันเข้ามาอยู่ตรงกลางตัวน้องผีนี่ประมาณนี้ อ่า เพราะเราต้องการให้แบบเป็นจุดศูนย์กลางของโฟกัสมุมกล้องอะไรอย่างนี้นะ เสร็จแล้วกลับไปที่ Render View ก็คือมุมนี้ แล้วก็ไป View แบบมุมกล้องเหมือนเดิมค่ะ View Point Camera เหมือนเดิมนะ มาตรง Scene Collection แล้วก็กดที่รูปกล้องนะคะ ตรงนี้เลย นี่เสร็จแล้วเราก็มานี่ค่ะ กดตรง Depth of Field นะคะ กดติ๊กถูกมันลงไปเสร็จแล้วตรง Focus Object เนี่ยค่ะ กดเข้าไปนะ แล้วเราก็หาปุ่มนี้ Plane ตรงนี้ค่ะ กดปุ่ม Plane ลงไป ก็คือเท่ากับมันจะทำให้จุดโฟกัสเนี่ยกลายเป็นตรงอีที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปล่าสุดก็คือแบบเป็นแกนนะ แล้วลองลองปรับ f stop ดูค่ะ คือแบบว่ามุมมองมันก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวเราดู viewpoint camera ดีๆสิ render ช้าจริงจัง ลองปรับโฟกัสดูค่ะ แล้วก็ปรับโฟกัสกับ f stop กับ blade ดู ว่าแบบตรงไหนที่เราจะแบบชอบ ลองดูโหมดนี้ก็ได้ f stop เนี่ยยิ่งน้อยก็จะแบบแบบหน้าชัดหลังเบลอ อะไรอย่างนี้ ตรง blade ก็เหมือนจะเป็นความคมชัด ว่าแบบอยากให้มัน sharp ขนาดไหน ถ้า sharp ขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบกลายเป็นแบบเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา ลองกดที่ render view ดู คือถ้าเกิดว่าใครจะทำพวกสามมิติอย่างเงี้ย บอนนี่แนะนำให้การ์ดจอแรงๆนะคะ ไม่งั้นมันก็จะช้าแบบบอนนี่อย่างเงี้ย บอนนี่ว่ามันได้แล้วแหละ เออ ได้แล้วแหละ ช้ามาก อืม เอาเท่านี้แหละ เอาเท่านี้แหละ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มการ render จริงๆ เป็นวิดีโอแล้วค่ะ ถึงตอนนี้นะคะทุกคนคะ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีโปรแกรมอะไรปิดให้หมดเพื่อให้สามารถใช้แรมได้เต็มที่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มการ render กันค่ะ กดที่ Render Property ตรงนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ตั้งเป็น จี พี ยู Compute เรียบร้อย ตรงนี้เรานี่ลองตั้งเป็น สองร้อย ดู Path Tracing Light Path Volume Hair อ่ะ เรียบร้อย อย่าลืมตั้งให้เป็น จี พี ยู Compute ก็คือการ์ดจอนะคะ อย่าลืม อย่าลืม จากนั้นเราก็กดที่ Render แล้วก็ Render Animation รอ ทำได้แค่รอ วันนี้ลืมมาเปลี่ยน output property กันตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าทำภาพเหมือนบอนนี่ไม่งั้นต้องรอ logger ถ้าเป็น บี ดับเบิลยู ก็จะเป็นแบบว่า เอิ่ม ขาวดำ ซึ่งเราไม่เอา เราจะเอาภาพสี โอ้ย ทำไมมันช่างยาวนานเหลือเกิน <laughs> เป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยเนอะ วันนี้เตรียมมันมานานมาก ในที่สุด อ่า ความพยายามสำเร็จแล้วค่ะ ในที่สุด Blender ที่ยาวนานกว่า สาม อี พี ก็จบลงแล้วค่ะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่มันแค่การเริ่มต้นค่ะ แค่การสร้างวัตถุใส่ลูกเล่นยันการเอานำออกมาเสนอเลย ยังเหลือแบบว่าแบบว่าแบบของโหดๆอย่างใส่ texture ทำแบบปั้น sculpture อะไรเงี้ย เออไว้ทีหลังเนาะ <laughs> เป็นไงกันบ้างสำหรับวิธีที่บอนนี่ให้ไปทั้งหมดสามารถเอาไปปรับใช้กับงานอื่นๆที่ต้องการได้เลยนะคะ หวังว่าจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยนะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดว่ารอบหน้าบอนนี่จะเอาอะไรมาลงอีกนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วู้